เชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่เตรียมจัดงานป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองเจียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ จังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่เตรียมจัดงานสงกรานต์ป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกิจกรรมอัดแน่น เต็มรูปแบบ เจ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้เพื่อสืบสาน ประเพณีดั้งเดิมของชาวล้านนากว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ปีและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในจังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่หอประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพงศ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายอัศนีบูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าว เตรียมจัดงานประเพณีสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ มีกำหนดการจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสืบสาน วัฒนธรรม ประเพณีดั้งเดิมของชาวล้านนาที่สืบทอดกันมากว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ปี พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายวีรพงศ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่า งานประเพณีสงกรานต์ ถือเป็นเทศกาลที่สำคัญยิ่งของชาวจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากเทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่ทุกคนรอคอยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะไปอยู่แห่งหนใดเมื่อถึงเทศกาลนี้ก็จะกลับมายังถิ่นกำเนิดเพื่อมาอยู่ร่วมกับครอบครัวจึงถือเป็นเทศกาลแห่งครอบครัวและเป็นเทศกาลแห่งความสุขของชาวเชียงใหม่ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ได้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อจัดงานนี้ขึ้นเพื่อต้อนรับชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวโดยงานสงกรานต์ของจังหวัด ปีนี้ มีความพิเศษกว่าที่ผ่านมาเนื่องจากองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้ประเพณีสงกรานต์ของไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติด้านนายอัศนีบูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีกล่าวว่าเทศบาลนครเชียงใหม่มีเป้าหมายในการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามและมรดกทางภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปตลอดจนเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้พบกับกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์อาทิขบวนสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์การประกวดแม่ยิงขี่รถถีบกลางจ้องการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาพร้อมทั้งสนุกสนานไปกับการเล่นน้ำสงกรานต์บนถนนแห่งสายน้ำสืบสานมหาสงกรานต์เชียงใหม่และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน